สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเตรียมแนวสิเอาไว้ถ้าเฮ็ด อิหยังเกาะเขาเอิ้นแหมตอนกิ่งแหมพี่น้องนี่ยายเอ๋แช่ขุยบักพร้าวจ้ะยายเอ๋เฮ็ดไปแล้วถุงหนึ่งนี่พี่น้อง ยายเอ๋เฮ็ดไปแล้วถุงหนึ่งบัดนี้ยายเอ๋เลยสิเฮ็ดอีกถุงหนึ่งยายเอ๋ว่าสิเฮ็ดสองถุงยายเอ๋สิไปตอนเอาต้นดอกแก้วแหมจ้ะพี่น้อง ต้นดอกแก้วที่อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านเจ้าของบ้านเพิ่นนี่ล่ะ ยายเอ๋ขอเพิ่นแล้วล่ะยายเอ๋เห็นสองกิ่งมันเป็นตาพอตอนนะพี่น้องยายเอ๋เลยสิตอนเอาไว้ สัวฮอดยามยายเอ๋ เฮ็ดบ้านเจ้าของแล้วมันก็สิมีรากมีหยังก็สิเตรียมปลูกได้ล่ะยายเอ๋คิดว่านะจ๊ะก็เลยสิลงมือตอนตั้งแต่ตอนนี้ล่ะพี่น้อง ยายเอ๋เปิดเบิ่งในYouTube แหมพี่น้องว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดหั้นนะยายเอ๋ก็เลยเฮ็ดตาม เมื่อวานนี้ไปหาอีหล่าอยู่บขส.นั่นล่ะก็เลยจอดรถแวะซื้อขุยบักพร้าวจ้ะพี่น้อง ซื้อขุยบักพร้าวมาแล้วยายเอ๋ก็เลยเอามาแช่น้ำไว้บ่แม่นสิชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่ แช่ไว้ ให้เพิ่นอิ่มน้ำ บัดนี้ยายเอ๋ก็เอามายัดใส่ถุงน่ะพี่น้องนี่เอามายัดใส่ถุงให้มันเต็ม ยายเอ๋เบิ่งสูตรจากในYouTube ดอก เฮ็ดเต็มๆจั่งซี้ ยายเอ๋สิไปขอตอนบักนาวนำคุณยายข้างบ้านนำอยู่ยายเอ๋บอกกับคุณยายเมื่อวานแล้ว บักนาวเลาแหมพี่น้องมันเป็นน้ำดีดีจ้ะ น้ำหลาย เฮา ปาดบักนาวออกจั่งซี้โอ๊ยน้ำหลายคักบีบน้ำมันน่ะ พ่อใหญ่เลามักซั้นเดะพ่อใหญ่แนวพ่อใหญ่แฟนยายเอ๋เลาเป็นคนมักกินน้ำบักนาวยามมื้อเช้าแหมพี่น้อง เลาก็เลยว่าไปขอตอนกิ่งนำคุณยายแหน่ เลาว่ามันจั่ง บักนาวจั่งน้ำหลายเลาว่า เราซื้อนำตลาดจั่งซี้บักนาวก็บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง บัดนี้บักนาวที่เราไปซื้อต้นนำร้านน่ะเราก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นบักนาวจั่งใดเนาะ นี่ยายเอ๋ซื้อมา ยายเอ๋ซื้ออยู่ตลาดเขาเจ้ามาขายยามมื้อเช้านี่พี่น้อง เป็นหน่วยสองเทื่อแล้วล่ะเทื่อละหน่วย <laughs> เป็นหน่วยสองเทื่อเทื่อละหน่วยเท่ากับสองหน่วยพี่น้อง <laughs> ยังว่าบ่ทันได้เอาไปลงดินเพราะว่าถมดินทันได้แล้วว่าสิถมอีกจักรอบพี่น้อง นี่ยายเอ๋เสร็จแล้วเดี๋ยวยายเอ๋สิ พาพี่น้องไปตอนกิ่งจ้ะนี่พี่น้องต้นแก้วต้นดอกแก้วที่ยายเอ๋ว่านี่กิ่งนี่ล่ะยายเอ๋เลือกว่าสิตอนกิ่งนี้ อีกกิ่งหนึ่งก็ว่าสิตอนกิ่งนั้น เจ้าของบ้านเลาตอนไว้สองกิ่งนั่นพี่น้องสงสัยเลาสิเอาไว้ถ้าไปปลูกสวนเลามั้งจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยขอเลาว่ายายเอ๋ก็อยากได้คือกันยายเอ๋ก็เลยสิตอนสองกิ่งจ้ะหรือว่าอาจจะเอากิ่งนี้ก็ได้นะพี่น้องกิ่งใหญ่ๆสมบูรณ์แหน่จักหน่อย เว้าแล้วยายเอ๋ก็สิลงมือก่อนจ้ะ จักสิเป็นแนวใดดอกพี่น้องนี่ยายเอ๋ก็บ่ได้เฮ็ดตอนกิ่งโดนแล้วเฮ็ดตั้งแต่ตอนไปอยู่บ้านนำพ่อใหญ่พู้นที่ว่ายายเอ๋ตอนต้นกุหลาบ กุหลาบสีแดง สีชมพูน่ะ บ่แม่นสิ2 ปีแล้วติที่ยายเอ๋ตอนกิ่งกุหลาบ บัดนี้ยังบ่ทันได้ตอนอิหยังอีกจักเทื่ออยู่นี่พี่น้องเลยสิมาตอนต้นดอกแก้วเลือกเอากิ่งนี่ล่ะ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเราก็เลือกกิ่งได้แล้วบัดนี้เราก็สิมาบากเนี่ยบากหม้องที่เราจะเอาเนี่ย บากให้มันความยาวจักประมาณพี้ล่ะ3ข้อมือเราพู้นล่ะ นี่บากให้มันได้ระหว่างตามันนะพี่น้อง ตากิ่งมันติเขาเอิ้น อันนี้เสร็จแล้วยายเอ๋ก็สิมาเลาะเอาเปลือกหม้องที่ยายเอ๋บากไว้น่ะ บากออก นี่เลาะอันนี้มันออก ยุงก็ได้เนาะมากัดคน แล้วบัดนี้เราก็ต้องเลาะเยื่อมันออกให้เบิดเลยเด้พี่น้องเลาะเยื่อมันออกเพื่อที่บ่ให้มันเอาน้ำเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงกิ่งนี้นะจ๊ะต้องเลาะเปลือกออกเบิดแล้วบัดนี้เราก็ต้องมาเลาะเนื้อเยื่อมันออกนำจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋สิเฮ็ดเบิ่ง ยายเอ๋ก็ขูดเนื้อเยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิถึงขั้นตอนที่ยายเอ๋สิเอาขุยบักพร้าวใส่นี่ยายเอ๋มัดถุงดีๆแล้วแม่นบ่ยายเอ๋ก็ปาดครึ่งนี่จ้ะ ปาดครึ่งแล้วบัดนี้ยายเอ๋ก็สิเอาตรงกลางนี่ใส่เข้าไป แบบว่าต้องใส่เข้าไปแน่นๆเลยนะพี่น้องใส่เข้าไปลึกๆเลยกะว่าให้มันอยู่กลางๆเลยนะยายเอ๋สิมัดก่อน ถ้าผู้ใดแฮงหลายๆ เนาะพี่น้อง มัดแน่นที่สุดเลยจ้ะ เท่าที่สิแน่นได้เลย น้ำมันก็สิออกของมันเอง นี่พี่น้อง ยายเอ๋เฮ็ดเสร็จไปแล้วอันหนึ่ง อันนี้ยังบ่พอใจปานใดดอกพี่น้อง ยายเอ๋ลองผิดลองถูกอันแรกเบิ่งก่อน ยายเอ๋สิเลือกกิ่งที่สองนี่ ยายเอ๋สิเลือกกิ่งนี้ดอกพี่น้อง นี่ กิ่งนี้สิใหญ่ๆ จักหน่อย มันสมบูรณ์ดี สีสมบูรณ์แหน่จักหน่อย ดึงยากคัก เอาส่ำนี้ล่ะ โอ้ย มืดไวแท้ เฮ็ดแต่ตะเว็นยังจนตะเว็นมืด เอา ได้ส่ำนี้ก็เอาละ จั่งค่อยมาเบิ่งผลงานกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิมีฮากมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่จ้ะ ยายเอ๋กะตอนกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้สิไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวแลงแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า